สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับน้าอุ๋ย Andaman Fishing อีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ช่อง Andaman Fishing นะครับ จะมาทำการรีวิวคัน ELEKTRA INSHORE STAR นะครับ ตัวนี้เป็นคัน New สองพันยี่สิบสี่ นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับตัวนี้นะ ก็คือเรียกร้องกันมาเยอะนะครับ อยากดูของอยากให้น้าอุ๋ยจับของมา test อยากดูรีวิวฉบับเต็มนะครับ วันนี้น้าอุ๋ยจัดให้ตามคำขอเรียบร้อยนะครับนะ อย่างแรกเลยนะครับ เป็นถุงผ้าแบบเป็นฟองน้ำอยู่ข้างหลังนะ ช่วยให้ save คันเวลาขนส่งนะ นี่นะเวลาเราเก็บคันเสร็จอะเราเอาใส่ซองแบบเนี้ย มันจะทำให้แบบป้องกันความเสียหายได้อีกหนึ่งระดับเลยนะครับนะ นี่เลยเป็นถุงผ้าอย่างดีเลยนะครับสองชั้นนะ แยกกับคัน แล้วก็แยกปลายคันเป็นคนละซองเลยครับ เป็นรูข้างในสองซองแบบนี้นะ อ่า เป็นสองช่องแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาแกะดูคันเลยครับผมว่าจะเป็นสวยงามแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะโหจับออกมาดูรูปโฉมภายนอกอย่างแรกก่อนเลยครับนะ เดี๋ยวมาดูรูปโฉมโดยรวมก่อนนะครับนะ อ่า ถ้าดูผ่านๆก็จะเป็นคันด้ามไม้ก๊อกนะครับ ไม้ก๊อกเคลือบเงา แล้วก็ตูดคันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นสนิมนะครับ เป็นสีเทาแรมโบนะครับนะ โอ้โหสวยนะ สีเทาแรมโบแล้วก็มีโลโก้ ELEKTRA ตรงนี้นะครับ อ่า เทาแรมโบนะ สีเทาหม่นเทาแรมโบสวยนะ ผมว่าดีไซน์ออกมาได้สวยเลยตัวนี้นะครับ เป็น New สองพันยี่สิบสี่ ของแท้เลยนะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่าด้ามไม้กอล์ฟแบบคลาสสิกนะครับ ด้ามจับแบบกระชับมือนะ จับแบบกระชับมือนะครับ เวลาเราวัดปลาขึ้นนะ โอเคเลยครับ ตัวนี้แปดฟุตนะ จับสวยครับ อย่างแรกจับสวยนะ แล้วก็ให้วงแหวนมานะครับ ตลอดทั้งคันเลยครับ วงแหวนนะ นี่วงแหวนนะครับ อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัว blank นะครับ ตัว blank เป็นอ่า blank กราไฟต์ตัวนี้เป็น blank กราไฟต์นะครับอ่าเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆเลยนะ เป็น blank กราไฟต์นะครับ blank กราไฟต์ตลอดทั้งคันเลยนะครับนะ นี่เลย อ่า เป็นลาย X-Cross ด้วยนะครับ เป็นลาย X-Cross เคลือบสองชั้นนะครับ เป็นอ่าเทคโนโลยีใหม่นะครับนะ อ่าเดี๋ยวมาดูตรงตัวด้ามโคนคันนะครับ เห็นไหมครับ เคลือบสองชั้นนะครับสองชั้นนี่คือความแข็งแรงของคันอ่ะ เวลาปลากดไปแรงๆอย่างเช่นปลายี่สกเวลามันกดคันนุ่มๆนุ่มๆนะ กดคันโค้งๆอ่ะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะครับ จะทำให้คันแบบไม่ผิด action ไม่หักง่ายนะครับนะสำหรับเทคโนโลยีนี้ถือว่าผ่านโอเคเลยครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวไกด์นะครับนะไกด์นี่คือไกด์เป็นไกด์สแตนเลสนะครับอ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆเลย เป็นไกด์โครงหนาสแตนเลสแบบนี้เลยนะครับเนี่ยดูครับ ทุกอันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับช่วย save คัน ช่วย save power คันให้แบบไม่หักง่ายนะครับ แล้วก็ action ของคันนะครับ โค้งแข็งนะครับปลาดึงมานี่แบบอัดมันแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวายปลาบึกรถถังนะครับปลาแบบไซส์ใหญ่ๆปลาโกโห้ปลาอะไรเงี้ย ตัวนี้เหมาะเหมาะนะครับ กับงานแบบงานหนักๆนะครับนะงานปลาบึกนี่คือผมผมชอบเลยอ่ะตัวเนี้ยนะ ที่สำคัญนะครับ weight คันนะครับ ถ้าแปดฟุตนะครับ แปด ฟุตนะครับ weight weight จะอยู่ที่ ยี่สิบ สามสิบห้า lb ครับผม แปด ฟุตนะครับ ยี่สิบ สามสิบห้า lb นะครับอ่า ELEKTRA นะ ยี่สิบ สามสิบห้า lb นะครับ แล้วก็ถ้า เก้า ฟุตนะครับ weight จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า สี่สิบห้า lb ก็คือยิ่งยาวยิ่งแข็งนะครับ ยิ่งยาวยิ่งแข็งครับนี่นะ ตัวนี้นะครับ อ่า จะเหมาะกับงานที่หนุ่ยบอกไปเมื่อกี้เนาะพวกงานบึกสวายนะครับ ตกบึกงานหนักๆยี่สกนะ มีทั้ง bait และ spin นะครับ แล้วก็มีระยะ แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุตนะครับ ตัวคันนะครับ แปด ฟุตจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก้า ฟุตอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สิบ ฟุตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็คือเป็นคันหลักพันที่ ให้มาครบจบเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาดู action ของคันกันเลยครับนะอ้าวเดี๋ยวตากล้องถอยไปหน่อยครับผม นี่นะ พอเสียบแล้วก็จะแน่นหนานะครับนะ ดูรอยต่อของการเสียบนะครับ เสียบแล้วจะแน่นนะครับ นี่เลยนะครับโอ้โหแบบ blank blank ใหญ่นะ blank คนนี่คือใหญ่นะ ไม่ใช่แบบ blank เรียวๆเล็กๆนะครับ blank ใหญ่ตัวนี้คือจะเหมาะกับงานหนักเลยนะครับเดี๋ยวป้าดาถอยไปหน่อยครับ เดี๋ยวอย่างแรกแล้วมาดู อ่าได้อยู่นะ เด้งดึงๆนะครับนะ เด้งดึงๆยังคนคันปลายคันเลยนะครับนะ ดูดิ เซนส์ดีนะครับ เนี่ยเซนส์ดีนะ เซนส์เวลาปลากินนี่ดีแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กก็ได้นะเนี่ย เซนส์แบบกระดิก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 เห็นไหม เซนส์ดีนะครับ ถือว่าเซนส์ดีเลยนะครับเคาะเบาๆก็คือแบบ รู้เลยว่าเซนส์ดีนะครับนี่นะอ่ะแล้วลองมาดูการเฟียบก่อนนะครับ นี่ นี่ นี่แข็งนะครับ เป็นคันแข็งนะ อย่างที่นุ้ยบอกไปตอนแรกก็เป็นคันแข็งนะครับ มาดูความสวยงามของคันอีกทีนึง อ่าโอเคนะครับ ELEKTRA INSHORE STAR ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับนานาสายตกปลาหน้าดินนะครับ มีวางจำหน่ายที่ร้าน ANDAMAN FISHING ครับผม สวยจริงๆครับผม ขอบคุณมากครับ